หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์ภาคมันๆเมื่อคืนวันเสาร์ดวลเวสต์บรอมวิชเจอกันใหม่ในคืนวันอังคารพบอิสตันบูลบาซักซฮีครับร่วมเชียร์ปีศาจแดงแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไป ติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรด แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เฟร็ดยอมรับว่ายังไม่เข้าใจถึงปัญหาที่ทีมเผชิญอยู่กับเกมในบ้าน หลังเพิ่งเอาชนะอาเบไลป์ซิกและเวสต์บรอมวิชได้เพียง 2 เกมจากการออกสตาร์ทซีซั่นนี้ เฟร็ดกล่าวว่ามันยากที่จะเข้าใจว่าทำไมฟอร์มเกมในบ้านของเราถึงทำได้ไม่ดี เราต้องปรับปรุงต่อไป เพราะโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องเป็นสถานที่ที่คู่แข่งเกรงกลัวที่จะมาที่นี่ เราต้องทำงานหนักเพื่อคลายความกดดันให้ได้ พวกเราต้องพยายามคว้าชัยชนะในทุกๆเกม เราต้องเล่นด้วยความอดทนต้องใจเย็น รอช่วงเวลาสำคัญในการโจมตี ถ้าพยายามเร่งจังหวะมากเกินไปมันอาจจะไม่ได้ผล โดยเฉพาะการเจอกับทีมที่เน้นเกมรับ เราต้องออกบอลให้ละเอียดนี่คือสิ่งสำคัญ เฟร็ดเพิ่งจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเล่นจนเกือบจบเกมในนัดชนะเวสต์บรอมวิชเมื่อคืนวันเสาร์ จับคู่กับเนมันยามาติชในแผงด้านกลาง มีจังหวะขึ้นมาช่วยเกมรุกไล่บี้ตรงกลาง และบู๊กับแผงมิดฟิลด์ของทีมสลาเวนบิลิชได้อย่างสนุก มาฟังบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชากันบ้างครับกับสถานการณ์ภายในทีมตอนนี้ ที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงแข่งขันต่อเนื่องปลายปี เดือนธันวาคม และยังมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีกรวมถึงคาราบาวคัพรออยู่ นักข่าวได้ถามถึงการขาดหายไปของปอล ป็อกบา ทั้งตัวจริงและตัวสำรอง หลังกลับมาจากรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส โซชากล่าวว่าปอลบาดเจ็บจากเกมล่าสุดกับสวีเดน เขาเริ่มรู้สึกปวดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังการฝึกซ้อมเสร็จสิ้น จริงๆเขาเริ่มเจ็บตั้งแต่ก่อนซ้อมแล้ว และเขาไม่สามารถฝึกต่อไปได้ ซึ่งเรากำลังรอดูอาการของเขาและหวังว่าเขาจะพร้อมในการดวลอิสตันบูลบาซักซฮีคือวันอังคารนี้แมนยูเต็ดมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 4 ในรอบแบ่งกลุ่มดวลกับอิสตันบูลบาซักซฮีที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด คือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 25 พฤศจิกายนเวลาตี 3 ตรงถ่ายสดทาง beIN Sport บรูโน่ยืนยันชัยชนะของทีมสำคัญที่สุด บรูโน่ เฟร์นันเดส คนสังหารประตูชัยให้กับแมนยูเต็ดเอาชนะเวสต์บรอมวิชเกมล่าสุดชี้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ทีมคว้า 3 คะแนนในบ้านได้เสียทีบนเวทีพรีเมียร์ลีกแม้จะต้องลุ้นเหนื่อยจนถึงท้ายเกมบรูโน่เผยว่าเกมนี้เป็นชัยชนะที่สำคัญมากของพวกเรา เพราะเราต้องการ 3 คะแนน มันเป็นเกมที่ยาก ซึ่งจริงๆเราควรทำได้ดีกว่านี้ เราสร้างโอกาสได้เยอะก็จริง แต่เราควรมีคุณภาพมากกว่าเดิม นักข่าวถามถึงการที่เขาเกือบจะทำเสียจุดโทษจังหวะสกัดแซมกาลาเกอร์ในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จะต้องเช็ค VAR และมีการกลับคำตัดสิน ผมคิดว่าผมโดนบอลก่อนที่จะไปโดนขาของเขาบรูโน่กล่าวอย่างมั่นใจ ส่วนจังหวะสังหารจุดโทษบรูโน่เผยว่ามันไม่ดีเลยในครั้งแรก แม้แซมจอห์นสันจะออกมาจากเส้นก็ตาม คุณจำเป็นต้องยิงให้เข้าไปตั้งแต่ครั้งแรก ผมไม่แฮปปี้ แม้จะยิงได้จากครั้งที่ 2 ก็ตาม บรูโน่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้แมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมไป 22 เกม ทำได้ 14 ประตู ครึ่งหนึ่งในนั้นคือ 7 ประตูมาจากจุดโทษ พาทีมชนะ 13 เกม เสมอ 6 เกม และแพ้ 3 เกมรวมซีซั่นที่แล้วด้วย โอเลกุนาโซชาออกมาให้กำลังใจเมสันกรีนวูดหลังดาวรุ่งปีศาจแดงใกล้กลับมาลงเล่นได้แล้ว กรีนวูดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นก่อนซัดไป 17 ประตู แต่ก็เจอมรสุมรุมเร้าในช่วงที่ผ่านมาทั้งเรื่องในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ และเสียเพื่อนสนิทไปจากการฆ่าตัวตาย โซชาเผยว่าตนไม่สงสัยถึงความยอดเยี่ยมของตัวนักเตะ บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมถอยออกมาบ้าง เขาเพิ่งอายุ 19 ปี ลองมองย้อนกลับไปสัก1 ปีก่อนหน้านั้น เขาถูก drop ออกจากทีมเกมคาราบาวคัพที่จะดวลกับเชลซี และเมสันก็อยู่กับสโมสรลงเล่นกับดอนคาสเตอร์ คุณจะเห็นว่าเขามาไกลแค่ไหนเมื่อมาถึงตอนนี้ ตอนนี้เขาทำประตูในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 19 ลูก และลงประเดิมในนามทีมชาติอังกฤษไปแล้วเช่นกัน เขาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรีนวูดอาจจะมีข่าวให้พูดถึง แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พร้อมด้วยกันทั้งนั้น เขาเป็นคนดี มีแนวคิดที่ดีและมีความสามารถ ซึ่งทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้ว กรีนวูดเพิ่งจะฟื้นตัวจากอาการป่วย และกำลังมุ่งมั่นเรียกความฟิตเพื่อกลับสู่ทีมอีกครั้ง เราไปดูกูรูฟุตบอลวิเคราะห์เกมที่เจอกับเวสต์บรอมวิชกันบ้างครับ สโคลตั้งคำถามถ้ายูไนเต็ดไม่มีบรูโน่จะเป็นอย่างไร พอลสโคลอดีตนักเตะปีศาจแดงออกมาแสดงความเห็นหลังเกมอย่างออกรสออกชาติ หลังยูไนเต็ดทำได้แค่เฉือนเวสต์บรอม 1-0 คุณสงสัยไหมว่ายูไนเต็ดจะอยู่ตรงไหนถ้าไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดส ก่อนที่เขาจะเข้ามาทีมแทบสร้างโอกาสไม่ได้เลย ผมรู้สึกเสียใจเล็กน้อยสำหรับตัวรุกของเราในการสร้างสรรค์โอกาส พวกเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยม สามารถทำอะไรบางอย่างได้จากบอลของบรูโน่ แม็กเซลผ่านคู่แข่งได้ แรดฟอร์ดมีฝีเท้าที่ดี แต่ผู้เล่นแผงมิดฟิลด์ของเราทั้งสองคนต้องมีส่วนร่วมในการโจมตีมากกว่านี้ สโคลแสดงการไม่พอใจถึงจังหวะสุดท้ายของแมนยูไนเต็ด ด้านฟรองก์เลเบิร์ฟอดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความกังวลถึงฟอร์มของอองโตนี่ มักเซล ถ้าเขามั่นใจเขาจะโอเคกว่านี้เลเบิร์ฟกล่าว เขาพลาดโอกาสไป 3 ครั้งในเกมกับโปรตุเกส และพลาดอีกในเกมเจอเวสต์บรอม ถ้าเป็นนักเตะระดับโลกจังหวะแบบนี้มันง่ายมากๆที่จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ เขาต้องเป็นนักฆ่า ฟอร์มของเขาไม่ดีเอาซะเลย เตเลสฟอร์มถูกใจแฟนๆ พาผีแดงเข้าวินเหนือเวสต์บรอม อเล็กเตเลสแบ็กซ้ายคนใหม่ของแมนยูเต็ดเผยความรู้สึก หลังลงประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกเกมแรกให้ต้นสังกัดใหม่ พร้อมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ผมรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆกับการประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกพร้อมกับชัยชนะเกมสำคัญของพวกเรา ตอนนี้ทีมมุ่งความสนใจไปที่เกมถัดไปแล้วพลพรรคผีแดงก็รู้สึกดีเช่นกันที่ได้เห็นนายลงเล่น เตเลสเล่นได้อย่างโดดเด่นในจังหวะเติมเกมรุก มีคาแรคเตอร์และบุคลิกที่ถูกใจแฟนๆ แถมยังช่วยเกมรับได้หลายครั้ง เหลือแค่เบิกประตูแรกหรือแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ น่าจะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะตอนนี้แบ็กวัย 27 ปี จะได้ประจำการฝั่งซ้ายยาวๆ ในระหว่างที่ลุคชอบาดเจ็บ โดยมีเบรนดอนวิลเลียมเป็นตัว standby สถิติที่น่าสนใจของเตเลสเกมชนะเวสต์บอม โดยลูกกลางอากาศชนะ 100% เข้าปะทะชนะ 100% จ่ายบอลสำเร็จ 84% จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 25 ครั้ง Recovery Ball 14 ครั้ง จ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ 3 ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ 2 ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ 2 ครั้ง และโอกาสยิง 2 ครั้งจากลูกสูตร ต่อกันที่ข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ยานาเก้ฟอร์ทอปนักข่าวในกลุ่ม tier 3 สายข่าวในเยอรมันรายงานเมื่อช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าไดโยอุปาเมกาโนก็หลังของอาเบไลป์ซิกต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์ปีหน้า อุปาเมกาโนลงเล่นไม่จบเกมนะที่ไลป์ซิกเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 เมื่อคืนวันเสาร์โดยถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่ง ตอนนี้ไลป์ซิกนั้นเกาะอยู่บนหัวตารางบุนเดสลีกาเยอรมัน หลังอันดับ 4 มี 17 คะแนน ตามหลังบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนน รายงานจากฟอร์ทอประบุว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นสนใจในตัวนักเตะแต่กำลังรอประเมินสถานการณ์ของดาวิดอาราบา โดยมีลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดและแมนซิตี้จับตาสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิด อุปาเมกาโนจะได้ย้ายไปทีมไหน จะเป็นตลาดเดือนมกราคมหรือรอช่วงซัมเมอร์เพราะว่าผีแดงต้องรอติดตามกันครับ ต่อกันที่รายงานจากอิตาลีเรื่องดีลสลับขั้วนักเตะแมนยูไนเต็ดครับ คอริเอเล่เดโลสปอร์ตรายงานว่าอินเตอร์มิลานนั้นสนใจในดีลแลกตัวกับนักเตะแมนยูไนเต็ดคนหนึ่ง แต่คราวนี้แฟนบอลปีศาจแดงอาจจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นัก และบางคนกำลังรอตัดสินใจอยู่ อันโตนิโอคอนเต้กุนซือทีมงูใหญ่ หวังจะนำคริสเตียนเอริกเซนมิดฟิลด์ตัวเก่าของทีมมาแลกกับเฟร็ดกองกลางจอมบู๊ปีศาจแดง โดยอินเตอร์ยังสนใจในตัวกรานิตชาก้าของอาร์เซนอลด้วยเช่นกัน เอริกเซนปัจจุบันอายุ 28 ปีมีสัญญากับอินเตอร์ถึงปี 2024 ลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานไป 7 นัดในทุกรายการซีซั่นนี้ยังทำประตูกับแอสซิสต์ไม่ได้ ส่วนเฟร็ดนั้นปัจจุบันอายุ 27 ปี มีสัญญากับแมนยูถึงปี 2023 สำหรับความเห็นของผมนะครับ ผมมองว่าแมนยูเต็ดควรหากองกลางเชิงรับที่น่าสนใจดีกว่า เช่นดิแคนไรส์ของเวสต์แฮม เดนิสซากาเลียของกลัดบัก หรือแม้แต่ลูเบนเนเวสของวูฟเพราะว่าผีแดงคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ร่วมแสดงความเห็นกันได้เลยครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย